ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ครับคลิปนี้ครับพบกับผมอีกเช่นเคยครับช่างนกครับ ครับคลิปนี้นะครับ ผมจะพามาเบิ่งนะครับ รถค่ายสีแดงนะครับ ยันม่านะครับ ท่านใดสนใจนะครับ มีอยู่ร้านมีอยู่สองคันนะครับ สำหรับ ยันม่า 39 แรงนะครับ ครับก่อนที่สิไปเบิ้งนะครับ ฝากกดติดตามให้นำแน่นะครับ นี่ LC708 SP นะครับ รีวิวไปเมื่อวานนี้นะครับ คลิปนี้นะครับพามาเบิ้งครับ นี่ครับ EF 393 แรงนะครับ 39 แรงนะครับ เป็นของค่ายยันม่านะครับค่ายสีแดงนะครับ เดี๋ยวไปเบิ้งนะครับ เดี๋ยวผมพายางออมก่อนนะครับ เบิ้ง สีเบิ้ง นี่เบิ้งนั่นนะครับรอบคันก่อนนะครับ นี่นะครับ ถือว่าเป็นรถสวยนะครับ อีกหนึ่งคันนะครับ ของทางร้านนะครับ เช็คสภาพปรับสภาพให้พร้อมใช้นะครับ เรื่องราคานะครับ มาตกลงกันได้ครับ หรือจะเข้ามาเบิ้งตัวรถได้นะครับ ที่นะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ นี่ครับ สวยครับ สีคานใบมีดยังเป็นสีเดิมอยู่นะครับ นี่ครับ สีเดิมอยู่นะครับ ฝากระโปรงนะครับ เดิมๆอยู่นะครับ นี่นะครับ เริ่มจากใบมีดนะครับ ใบดันดินนะครับ เรียกว่าผานหน้านะครับ ยังไม่ได้เก็บสีนะครับรถเดิมๆนะครับ สำหรับรถมือสองเกรด A นะครับแห่งจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ นี่ครับ รถยางนาครับ นี่ครับ 90%หมดแล้วครับ ตัวนี้จะเป็น กระบอกช่วยเลี้ยวนะครับ นี่ครับ อย่างหินๆอยู่นะครับ สีฝากระโปรงครับ สีเดิมจากโรงงานนะครับ ท่านใดสนใจเข้ามาเบิ่งได้ครับ สำหรับ รถมือสอง ปรับสภาพเกรด A นะครับ ต่อมาครับ สีบางโคนนะครับ เดิมนะครับคันนี้ ย้ำเลยครับ เดิมทุกจุดนะครับ ยางหลังครับ ยางหลัง 85% นะครับ ยางหลังเหลือๆครับ ใส่ยางหน้าหมดสองเส้นยางหลังยังไม่หมดนะครับ มาเบิ่ง ผันหลังกันก่อนครับ ผันหลังนะครับ เป็นผาน6นะครับ ผาน6นะครับ เหลือๆครับ ยังพันเก็บสีนะครับคันนี้ รถเดิมๆอยู่นะครับ มาเบิ่งครับ ฝาไฮครับ เขียนยกหางนะครับ นี่นะครับ ไม่แตกไม่ร้าวนะครับ เดิมครับผมการันตี นะครับคันนี้ เดิมๆอยู่นะครับ ไฟครับ ไฟท้ายไฟเลี้ยวนะครับ อยู่ครบส่องสว่าง ครับด้านบนนะครับ อยู่ครบนะครับ ใบหลังคาครับ ไม่แตกนะครับ ท่อนคลัตช์ยังไม่เคยแกะนะครับ เบิ่งชั่วโมงการทำงานนะครับ รถรุ่นนี้จะเป็นไมล์ดิจิตอลนะครับ ป๊าบ นานครับชั่วโมงการทำงานนะครับ 2,000 นะครับ 2,001 ตามรูปเลยนะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะพาฟังเสียงนะครับ สตาร์ทฟังเสียงนะครับ ขี่เล่นจักหน่อยนะครับ หันหน้าครับ หันหลังครับ เอาใส่ เอาใส่นะครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับคันนี้ เครื่องดีเกียร์ดีครับ ท่านใดสนใจก็ด่วนๆครับสำหรับรถเกรด A มือสองนะครับ แห่งจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ราคานะครับ สองกลางๆนะครับ คันนี้ ท่านใดสนใจก็เข้าเบิ่งครับ ราคาโดนใจแท้แน่นอนนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ ครับสำหรับราคานะครับ 280,000 บาทนะครับ ต่อรองได้ครับ ผลแล้ว ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมช่างนกครับ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ